บทที่14บส่ทสวดมหาสมัยสูตรเอวาเมสุตังเอกังสมยังภะคะวาสักเกสุวิหรารติกปิละวัตุสมิงมหาวนเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัติงปัจจมมตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิท้าสหิจะโลกะทาตูหิเทวตาเยปุยเยนะสันนิปติตาโหติภะคะวันตังทัศนายาภิกขุสังขันจอัตโคจตุนังสุทธาวาสก,กายิกานัง เอวานังเอตัฏโหสิอัยังโขภคะวาสกเกสุวิหรารติกปิระวัตุสมิงมหาวเนมหาตาพิขุสังเคณสัตทิงปัจ,จมัตเตหิพิคุสเตหิสัเพเหวะอรหันเตหิทสัสหิจะโลกะทาตุหิเทวตาเยภูยเยนะสันนิปติตาโหติภคะวันตัตงทศนายะพิขุสังคัญจายันนูนะมยยมปิเยนะภคะวา เตนุประสังกเมยามะอุปสังกมิตาวาภคะวโตสันติเกปจเจก,กคาถาภาเสยยาาติอตจโคตาเทวตาเสยยถาปินามภะละวาปุริโสสัมมติตังวาภาหังภาษาเรยยะภาษาลิตังวาภาหังสัม,มิเฉยยะเอวเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตระหิตาภคะวโตปุระโตาปาตุระหังสุ อตะโขตาเทวตาพระขวันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัทถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาพระขวัตโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยปวะนสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตมหาอิมังธรรมะสมยังทักกิตาเยวะอปราชิตสังคันติอัตะโขอปราเทวตาพระขวัตโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตตะ ตระพิกโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกามกังสุสารถีวะเนตานิคะเหตตวาอินทะอินทริยานิขันลขันติปันทิตาติอัตโขอปราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอีมังคาทั้งอภาสิเฉตาวาขีรังเฉตาวาปรีคังอินทขีรังโอหัจ,จะมะเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมาตาส,สุทันตาสุส,สูนาคาติ อัตะโคอปราเทวตาพระขวโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสารน,นังคตาเสณเตฆมิสันติอภายะภูมิงปะหายะมนุสังเทหังเทวากายังปริปูเรสันติติอัตะโคพระขวาภิขูอมันเตสิเยภูยเยนะพระพิกเวท่าสัสุโลกทาตุสุเทวตาสันนิปฏิตาโหติตถาคตังทัศนายะภิขุสังคัญจะ เยปิเตพิกเวอเหสุงอติตะมัทฐานังอรหันโตสัมาสัมพุทธาเตสัมปิพักขวันตานังเอตาประมาเยวะเทวตาสันนิปฏิตาเอหสุงเสยยถาปิมายหังเอตารหิเอเยปิเตพิกเวภพระวิสันติอนาคตมัทฐานังอรหันโตสัมาสัมพุทธาเตสัมปิพักขวันตานังเอตาปรามายวะเทวตาสันนิปฏิตาพระวิสันติเสยยถาปิมายหัง เอตระหิอาจิกิสามิพิกเวเทวกายานังนามามิกิตยยสามิพิกเวเทวกายานังนามามิเตศิสามิพิกเวเทวกายานังนามามิตังสุนาถาสาทุก,กังมณนะสิกโรธาาสิสามิติเอวัมพันเตติโคเตพิขูภะควตโตปัจจโสสุงภะควาเอตตะทวจะสีโลกะมนุกัสสามิยัตถภูมิมาตัทสิตา เยสิตาคิริคับพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสัสสลีนาโลมะหังสาภิสัมพุนโนโอทาตามะนัสสาสุทธาวิปสัสสน,นมะนาวิลาพิโยปัจจะสะเตยตวาวะเนกปิละวะัฒเวตโตอมันตยิสัทธาสาวเกศสาสเสนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิคโวเตจะอาตปะมะัครงสุตวาพุทสสะสาสนัง เตสัมปาตุระหุยานังอมนุสสนทัศนังอเปเกสตะมัทคุงสหัสสังอาตะสตเริงสตังเอเกสหัส,สานังอมนุสสนะมัทสุงอเปเกนันตะมัทคุงทิสาสภาปุตาอาหุงตันจะสพังอภิญญายะวะวะขิตวานะจกักุมาตโตอมันตยิสถาสาวเกสาสเนระเตเท,ทวกายาพิกันตาเตวิชานาถาพิกโวเยโวหังกิเตยิสามิ ขิราหิอนุภุปุพะโสสตะสหัสสาวยขาภูมิมากปิละวัฏวาอิทิมโตชุติมโตวันนาวันโตยศสิโนโมทัมนาอภิกรรมุงพิขุนังสมิติงวนังชาสหัสสาเหมวตายขานานัตตะวณิโนอิทิมโตชุติมโตวันนาวันโตยศสิโนโมทมมนาภิกรรมุงพิขูนังสมิติงวนางสาตาคิราติสหัสสายขานานัตตะวณิโนอิทิมโตชุติมโตวันนาวันโตยศสิโนโมทมมนาภิกรรมุงพิขูนังสมิติงวนาง อิเจเตโสระสสะหัสสายขานานัตตะวนิโนอิติมันโตชุติมันโตวณะวันโตยัสสินโนโมทมมนาภิกามุงพิขูนังสมิติงวนางเวสามิตาปจจสตายขานานัตตะวนิโนอิติมันโตชุติมันโตวณะวันโตยัสสินโนโมทมมนาภิกามุงพิขูนังสมิติงวนางกุมพิโรราชาคหิโกเวปุลัสสะนิเวสานังพิโยนางสะตาสะหัสสังยขานางปยิรุปาสติ กุมพิโรราชาคหิโกโซโปาคาสมิติงวะนังปุริมันจะที่สังราชาทตาลัโธภาษาสติคันทัพพานาอธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตาปิตัสสะพาโวอินทามานามาปลาอิติมันโตชุติมันโตว,วันณวันโตยัสสิโนโมทามานาพิการมงพิขูนางสมิติงวะนังทักกินันจะที่สังราชาวิรุณโหตปะสาสติกุมพันธานังอธิปฏิมหาราชายัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพาโวอินทะมานามาพะลาอิทิมัโตชุติมัโตวันะวันโตยัสสิโนโมนาโมทะมานาพิกาวงพิกูนางสมิติงวนางปัญจะปัจฉิมัญจะที่สังราชาวิรูปโขภาษาสตินาคานางอธิปฏิมหาราชายัสสิโสปุตตาปิตัสสะาโวอินทะมานามาพะลาอิทิมัโตชุติมัโตวันะวันโตยัสสิโนโมทะมานาพิกาวงพิกูนางสมิติงวนาง อุตรังจะที่สังราชากุเวโรตปัสสาสติยขานังอธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตาปิตสะภาโวอ,อินทามนานามภะาลาอิติมันโตชุติมันโตว,วันะวันโตยัสสิโนโมนทามานาพิกามุงพิกูนางสมิติงวนังปุริมะที่สังทัตตะรัถโธทักขิเนนะวิรุลลหโกปาทิเมนะวิรูปโคกุเวโรอ,อุตรังที่สังจัตตาโรเตมหาราชาสมันตาจัตุโรที่สา ทัทันละมานาอัทังสุวเนกปิละวัฒเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจนะวันจันิกาสัทามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหะจันทโนกามเสโทจะกินุคันทุนิคันทุจะปะนโทโอปะมัญโยจะเวเทวสูโตจะมาตริจิตาเสโนจะคันทัพโพนโรราชาชโนสโพอาคูปัญจสิโคเจวะติมพะรุสุริยวัชสา เอเตจันเยจะราชาโนคันทัพพาสหลาชุภิโมทมานาพิกามุงพิขูนางสมิติงวะนังอาถาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตัชกากรรมพัลสตาลาอาคูปายาคาสหายติพิยามุนาทตาลัทาจะอาคูนาคายะสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวะนังเยนาคาราเชสหสาลรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขูเวหายาสาเต วมัมชาปตตาจิตตาลาสุปนาอิติเตสนามังอภยันตานาคราชานามาสิสุปนัโตเขมามะกาสีพุทโทสรนหาหิวาจาหิอุปวะหยันตานาคาสุปนาสรารณะมะกังสุพุทธังชิตาวชิระหตเถนะสุสมุทางอสุราสิตาพาตโรวาสเวเตอิติมโตยัสะสิโน กาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสาเวปจิตติสุจิติตจปะปหาราโทนมมจีสหสตันจะพริปุตตานังสพเพเวโรจะนามกาสันในหิตวาพรลิงเสนังราหุพัทธมุป,ปาขมุงสมโยธานิพัันติสมโยธานิพัันเตพิกูนางสมิติงวะนาง อาโปจะเทวาปทวีจะเตโชวาโลโยตถาคุมงวรุณาวารุณาเทวาโสโมโจะยะสะสาสหะเมตาการุณากายิกาอาภูเทวายะสสินโนทเสเตทศทากายาสาเพนานตตะวนิโนอิติมันโตชุติมันโตว,วันนะวันโตยะสสินโนโมทัามานาอภิกามงคภิกขูนางสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสาหารีจะอาสมาจะทุเวยะมาจันทัศสูป,ปนิสาเทวาจันท่ามาภูปุลักกิตา สุริยสูปณนิสาเทวาสุริยะมาภูปุรกิตานักขตานิปุรกิตวาอาคูมันทวะลาหกาสวสูนังวสโวเศโศสักโกปาคะปุรินทัโธทัเสเตทัสถากายาสัพเพนานตตะวนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันะวันโตยศสิโนโมทามานะพิกามุงพิขูนางสมิติงวะนางอทาคูสหภูเทวาชละมคีสิขาฤวะอริธกาจะโรชาจาภุมาปุพะนิพาศิโนวรุณาสหธรรมาจะ อจุตาจะอาเนชกาสุเรยะรุจิลาอาคูอาคูวัสวะเนสิโนทัเสเตทัศทากายาสัพเพนัตตะวนิโนอิทิมันโตชุติมโตวันโตวันโตยะสิโนโมทามานาอภิกรรมุงพิคูนางสมิติงมะนางสมานามหาสมานามนุสามนุสุตมาคิทาปะทูสิกาอาคูอาคูมโนปะทูส ah ิกาอธาคูหารโยเทวาเยจะโลหิตะวาซิโน ปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายัสสิโนท่าเสเตทะสถากายาสัเพนานตตะวาน,นิโนอินต,ติมตุชติมตวนะวันโตยัสสิโนโมามามนาภิกามงพภิกขูนางสมิตติวนังสุกาการุมหาอารุณาอาคูเวคนสสาสหะโอทาตะขยหาปามโมขาอาคูเทวาวิจักขนาสทามัตตาหารัชชามิสกาจกยะสสิโนทานะยังอาคาปัจชุนโนสโยทิสาอภิวัสติ ทัศเ,เตทสัศธากายาสัพเพนาะนะัตตะวน,นิโนอิทิมัโตชุติมัโตวณัตวนโะตยัสสิโนโมทามมนาอภิกรมงพิขุนางสมิติงวนังเขมิตะเขมิยาตุสิตายามากัากาจะยัสสิโนสัมพิตากาลามเสถาชโชตินามาจะอาสวานิม,มานรติโนอาคูอัถาคูปรณิมิตาทัศเ,เตทะสัศธากายาสัพเพนาะนะัตนะตะวน,นิโน อิทิมโตชุติมโตวันะมันโตยัสสิโนโมทัมนาภิกามมภิกูนางสมิติงมะนางสัทเถเตเทวานิกายาสัพเพนานัตตะวันิโนนามันวเยนะอาคันชุงเยจันเยทสิสะทิสาสหะปะวุิธะชาติมะขีลังโอะตินะมะนาสวังทักเขโมฆะตรังนาคังจันทังวะอาสิตาติตังสุพรมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหะ สันนังกุมาโรติสะจะโสปะคะสม,มิติงวะนังสหัสสะพรม,มะโลกานังมหาพรหม,มพิติทติอุปป,ปันโนชุติมโตพิสมากายโยยะสสิโสทเสธอิสราอาคูปเจกวัสสะวัตติโนเตสันจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาลิโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรม,มเกมาราเสนาอาภิกามิปะสะัสะกานาหสัมมันที่ยัง เอทะคันนหัทะพันธัตทะราเคนะพันธะมัตุวโวสัมันตาปริวาเรทะมาโวมุจิทะโกจินังอิติตถะมหาเสโนกันนะหะเสนังอเปสยิปานินาตะระมาหจ,จัะสะละังกตวาเพระวังยถาปาวุสะโกเมโคธธนยันโตสวิชุโกตถาโสจตุทา,าวติสังกุโตอนัยังวเสตันจั สัพพังอภิญญายะวะว,ะวะขิตวานะจักคุมาตะโตอมาัตายิสัทธาสาวเกศาส,าสนรเตมาราศยนาอภิกันตาเตวิชาาาาภิขโวเตจากอาตาปะมะกรุงสุตวาพุทธศาสาสนังวีตาราเคนะปักกามุงเนสังโรมัมปิอินชชยุงสัพเพวิชิตะสังคามาพะยาติตายสัสีโนโมทันติสหปูเตหิสาวกาเตนะ สาวกาเตชะเนสุตาติบทที่15มงคลจัก,กรวาลใหญ่สิริทิตะมติเตโชชยสิทธิมหิทธิมหาผูนาปรามิตะปุญญาธิการะสะสพันตรายะนิวารณะสมัตทัสสะพระขวะัโตอรหตัตโตสัมมาสัมพุทธะ ทวัดติงสมหาปุริสลัคนานุภาเวนะอสีแตยานุพยัญชนะนุภาเวนะอัฏุตรสตะมัคคลานุภาเวนะฉะพันธลังศยานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัศปาระะปารมิตานุภาเวนะทัศอุปป,ปาลมิตานุภาเวนะ ทัศประมัทธปาลมิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังขานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะพระลานุภาเวนะเยยยะธรรมานุภาเวนะจตุราสีติสหัสสะธรรมจักขันธานุภาเวนะนวะโรกุตระธรรมานุภาเวนะอัถังคิกะมัคคานุภาเวนะ อัตสมาปัติญานุภาเวนะฉะละทินญ,ญานุภาเวนะจะตุสัจจภานานุภาเวนะทัสศภละยานานุภาเวนะสัพพัญยุตยานานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะ,ส,ะส,สัพพะสัพพลิสสัพพัปริตตานุภาเวนะรัตตะรัตตะนัยรัตตะรัตตะยะ สารนานุภาเวนะตุยหังสัพพโลคะโสกุปัทถวะทุขโทมะนัสสุปายาสาวินัสสันตุสัพพอันตรายาปิวินัสสันตุสัพพสังกปาตุยหังสมิชนตุทีคายุตาตุยหังโหตุสตตะวะชะชีเวนะสัมคิโกโหตุสัพพธาอากาสัปพะตวะณภูมิคังคามหาสมุทา อารักขากาเทวตาสมาตุมเหอนุรักษันตุพระวัตุสัพพังมังลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสตีพระวันตุเตพระวัตุสัพพังมังลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสัทธาโสตีพระวันตุเตพระวัตุสัพพังมังลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังขานุภาเวนะสัทธาโสตีพระวันตุเต นักขตยักขภูตานังปาปขหะนิวารนาปาริตตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏเวนักขตยักขภูตานังปาปขหะนิวารนาปาริตตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัทเวนักขตยักขภูตานังปาปขหะนิวารนาปาริตตานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏเว บทที่16พัทเทกะรัตคา,าถาอติตังนานะวาคเมยยะนปะพิมะนปะติกังเขอาณาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทะตีตามปะฮีนันตังอป,ปัตัญจะอาณาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปจจุปันนันจะโยธรรมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปปังตังวิธานะตังวิธามะนุพระรูหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งทำปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นหนึ่งหนึ่งให้โปร,ปปรงเถิดอัจเชวากิจจะมาตัปังโกชัญญามรณหนังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนหิโนสังครันเตนะมหาเสนานะปัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับพยามัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัต,ตมะตังตันทิตังตังเวพัเทกรัตโตติสันโตกาจิคเตมุนีโตมุนิติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจค้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแหลว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยบักการชนี้แลบทที่ 17. อภิอภินหะปัจจเวคณนะปาธะชชลาธรโมมหิชชลังอนะตีโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิทมโมมหิพยาธิงอนตีโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะทมโมมหิมรณะมมรณงอนตีโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะละเว้น สิ่งต่างๆคือว่าจะต้องได้พระภาคจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไปกรรมัสโกมหิกรรมะทายาโทกรมะโยนิกรรมะพันทุกรรมะปฏิสะระโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมังการิสามิกาลณะการล,ะนะารลยานังวาปาปกกังวาตัสสะวาทายทายโทภวิสามิ เราจาักทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจักเป็นทายาทถือว่าจักต้องได้รับผลกรรมนั้นสืบไปเอวังอัมเหหิอาพินหังปัจจะเวกขิตัพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทอ